สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจบุคลิกภาพที่ต้องบอกว่าซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งมากๆแบบหนึ่ง นั่นคือ INTJ-A ครับผม หลายคนอาจจะคุ้นๆภาพ INTJ ว่าเป็นนักคิดเชิงกลยุทธ์ใช่ไหมครับ มองการไกลวางแผนเก่งมากๆ แต่พอมีตัว A หรือ assertive เข้ามาเนี่ยมันเหมือนเพิ่มมิติเรื่องความมั่นใจความนิ่งเข้าไปอีกทำให้บุคลิกนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ คือตัว A เนี่ยมันทำให้บุคลิก INTJ มีความแตกต่างจากแบบ T หรือ Turbulent อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ครับ วันนี้เราก็จะมาสำรวจกันนี่แหละครับว่าชาว INTJ-A หรือ Assertive Architect เนี่ยเขามองโลกยังไงกันนะ แล้วกระบวนการคิดการตัดสินใจของเขาเป็นแบบไหน มีจุดแข็งอะไรที่เด่นๆบ้าง แล้วก็มีมุมไหนที่อาจจะเป็นความท้าทายสำหรับพวกเขาบ้าง
อืม น่าสนใจมากค่ะ ค่ะ รวบรวมมาครบเลยนะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากให้ผู้ฟัง โดยเฉพาะคนที่อาจจะเป็น INTJ-A หรือคนที่สนใจบุคลิกภาพแบบนี้เนี่ยได้เข้าใจตัวตน ทัศนคติ กระบวนการคิด การตัดสินใจมากขึ้น รวมถึงเห็นภาพชัดๆ ไปเลยว่า ความเป็น INTJ-A ส่งผลต่อชีวิตในด้านต่างๆ อย่างไงบ้าง ทั้งเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เป้าหมายส่วนตัวของเขา เอาละครับ มาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นอาจจะต้องขอทวนพื้นฐานของ INTJ กันนิดหนึ่งนะคะ INTJ เนี่ยย่อมาจาก Introverted Intuitive Thinking Judging พูดง่ายๆก็คือ เป็นนักวิเคราะห์ที่ใช้เหตุผลนำ ชอบมองภาพรวมอนาคต หรือความเป็นไปได้ต่างๆ นะคะ คือใช้ intuition แล้วก็ให้ความสำคัญกับการวางแผน การตัดสินใจที่เป็นระบบ อันนี้คือ thinking กับ judging แล้วก็มักจะชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อเติมพลังหรือ introverted นั่นเอง พวกเขาจะเก่งเรื่องการมองเห็นรูปแบบ ความเชื่อมโยง แล้วก็หาทางพัฒนาระบบต่างๆ ให้มันดีขึ้นอยู่เสมอ
ครับผม
แต่จุดสำคัญที่เราจะเน้นวันนี้คือตัว A หรือ assertive นี่แหละค่ะ มันเหมือนเป็นตัวกำหนดทัศนคติหรือ identity ที่ส่งผลต่อการแสดงออกของบุคลิก INTJ อย่างชัดเจนมาก ๆ ลองเปรียบเทียบกับ INTJ-T หรือ Turbulent ดูนะคะ จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย
ครับ ต่างกันยังไงบ้างครับ ระหว่าง A กับ T เนี่ย
ประเด็นแรกเลยนะคะ คือความมั่นใจและการตัดสินใจ อันนี้เป็นเรื่องเด่นของ INTJ-A มาก ๆ พวกเขามีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงค่ะ เชื่อในสัญชาตญาณ ซึ่งจริง ๆ มันก็คือการประมวลผลข้อมูลแบบไม่รู้ตัวของเขานั่นแหละ แล้วก็เชื่อในวิเคราะห์ของตัวเองมาก ๆ ไม่ค่อยลังเลหรือแบบกลับไปตั้งคำถามกับการตัดสินใจเดิมซ้ำไปซ้ำมา
อ๋อ คือตัดสินใจแล้วก็คือเดินหน้าเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ต่างจาก INTJ-T ที่จะระมัดระวังกว่า อาจจะคิดทบทวนหลายรอบ กังวลเรื่องความผิดพลาดมากกว่า มีข้อมูลจาก 16 Personalities ด้วยนะคะ ที่ชี้ว่า INTJ-A ส่วนใหญ่เลยเกือบเกือบ 93%เนี่ย มั่นใจว่าจะรับมือกับความท้าทายต่างๆ ได้ดี เทียบกับ INTJ-T ที่ประมาณ 71%
โห ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วทาง Brand Manager ก็เสริมว่า INTJ-A มักจะดูมั่นใจ เด็ดขาด ขณะที่ T จะรอบคอบกว่า แล้วก็อาจจะต้องการข้อมูลมายืนยันเพิ่มอีกก่อนตัดสินใจนะคะ
โหความมั่นใจสูงขนาดนี้เนี่ย น่าสนใจว่าแล้วมันส่งผลต่อการรับมือกับความกดดันหรือความเครียดยังไงบ้างครับ
นั่นคือประเด็นที่ 2 เลยค่ะ การรับมือกับความเครียด INTJ ตัว A มีแนวโน้มจะสงบนิ่งกว่ามากค่ะ เวลาเจอปัญหาหรือแรงกดดัน ไม่ค่อยหวั่นไหวกับคำวิจารณ์หรือแม้แต่ความล้มเหลว เรียกว่าฟื้นตัวเร็วมาก
มิ่งมากจริง
ค่ะ ข้อมูลจาก 16 Personalities บอกว่า 81%ของ INTJ ตัว A แทบไม่รู้สึกขุ่นเคืองใจกับคำพูดคนอื่นเลย เทียบกับ T ที่ประมาณ 41%
โอ้โห
ส่วน INTJ ตัว T จะอ่อนไหวต่อความเครียดมากกว่า อาจจะเก็บคำวิจารณ์หรือความผิดพลาดมาคิดมาก วนเวียนอยู่ในหัวนานกว่า แหล่งข้อมูลภาษาไทยหลาย ๆ ที่ก็พูดตรงกันเรื่องนี้นะคะ
การที่นิ่งไม่ค่อยหวั่นไหวกับคำวิจารณ์นี่ฟังดูเป็นข้อดีมาก ๆ เลยนะครับ แต่ในบางสถานการณ์ความนิ่งเฉยเกินไปแบบเนี้ยมันอาจจะดูเหมือนไม่ใส่ใจหรือไม่แคร์อะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
เป็นมุมที่น่าคิดมากค่ะ ความสงบนิ่งของเขาเนี่ย ก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการขาดการตอบสนองทางอารมณ์ได้ในบางบริบทเหมือนกันค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะได้คุยกันต่อในส่วนของความสัมพันธ์นะคะแต่ถ้ามองในแง่แรงจูงใจซึ่งเป็นประเด็นที่
ครับ
3 ความมั่นใจของ INTJ-A ทำให้แรงขับเคลื่อนหลักๆ ของเขามาจากความเชื่อมั่นข้างในตัวเอง แล้วก็ตรรกะของตัวเองเป็นสำคัญเลย คือไม่ค่อยแกว่งตามปัจจัยภายนอกหรือความคาดหวังของสังคมเท่าไหร่
อ๋อ คือยึดมั่นในหลักการตัวเอง
ใช่ค่ะ ต่างจาก INTJT ที่อาจจะถูกกระตุ้นจากความกังวลมากกว่า หรือความกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีพอ ความต้องการพิสูจน์ตัวเองเพื่อลดข้อบกพร่องอะไรแบบนั้นนะคะ
เข้าใจครับ แล้วถ้ามองผ่านเลนส์ของ cognitive functions หรือกระบวนการทำงานของสมองที่ INTJ ใช้กันหลักๆ คือ NI ใช่ไหมครับ introverted intuition ที่มองอนาคต T หรือ extroverted thinking ที่จัดการระบบข้างนอก FI หรือ introverted feeling ที่เกี่ยวกับค่านิยมส่วนตัว แล้วก็ SE หรือ extroverted sensing ที่รับรู้ปัจจุบัน ความเป็น A นี่มันส่งผลต่อการทำงานของฟังก์ชันพวกนี้ยังไงบ้างครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือตัว A เนี่ยมันไม่ได้ไปเปลี่ยนลำดับหรือตัวฟังก์ชันนะคะ แต่มันเหมือนเป็นตัวปรับความดัง หรือความเข้มของการแสดงออกมากกว่า อย่างฟังก์ชันหลักนี้ introverted intuition ที่ทำให้มองเห็นภาพอนาคต หรือกลยุทธ์ต่างๆ เนี่ย ก็อาจจะถูกนำเสนอออกมาด้วยความเชื่อมั่นที่สูงขึ้น ไม่ค่อยลังเลเท่าไหร่
อือหือ
ส่วน T extroverted thinking ที่เกี่ยวกับการวางแผนจัดการลงมือทำก็อาจจะดูเด็ดขาดตรงไปตรงมามากขึ้น มุ่งผลลัพธ์อย่างชัดเจน แต่ในทางกลับกันนะคะ F introverted feeling ซึ่งเป็นฟังก์ชันลำดับ 3 ที่เกี่ยวกับค่านิยมและความรู้สึกส่วนตัว แม้จะมีอยู่ แต่ความมั่นคงของ A อาจทำให้พวกเขาไม่ค่อยถูกขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกเท่าไหร่ หรืออาจจะแสดงออกน้อยลงไปอีกเมื่อเทียบกับ T
อ่าฮะ
และมันก็อาจจะมีผลต่อ S extroverted sensing ฟังก์ชันล่างสุดที่รับรู้สิ่งรอบตัวในปัจจุบันทำให้ดูเหมือนจดจ่อกับเป้าหมายในอนาคตด้วยนิที มากกว่าที่จะดื่มด่ำกับปัจจุบันขณะเท่าที่ควรนะคะ
พอจะเห็นภาพครับ เหมือนกับว่าความเป็น A มันเป็นเกราะที่ทำให้การทำงานของฟังก์ชันหลักๆ มันดูมั่นคง ไม่ค่อยถูกกระทบจากภายนอกง่ายๆ ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับจุดแข็งของพวกเขาโดยตรงเลยใช่ไหมครับ ถ้าพูดถึงจุดแข็งทั่วไปของ INTJ ก็คงเป็นเรื่องความสามารถในการวิเคราะห์ที่เฉียบคม การมองการไกล แก้ปัญหาซับซ้อนเก่ง มีความเป็นอิสระสูง ทำงานมีประสิทธิภาพ อย่างที่เว็บต่างๆ ว่าไว้
ใช่เลยค่ะ และสำหรับ INTJ-A โดยเฉพาะเลยนะคะ จุดแข็งที่เด่นชัดขึ้นไปอีกก็คือความมั่นคงทางอารมณ์ อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ทำให้รับมือกับอุปสรรคและความกดดันได้ดีเยี่ยมจริง ๆ
ครับ
การตัดสินใจที่เด็ดขาด ไม่โลเลให้ทำเดินหน้าตามแผนได้เร็ว แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก คือไม่ค่อยกังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไง ตราบใดที่สิ่งที่ทำมันสมเหตุสมผลตามหลักการของตัวเอง ซึ่งข้อมูลจากหลายแหล่งก็ยืนยันตรงกันค่ะ รวมถึงแหล่งข้อมูลไทยที่บอกว่า INTJ-A มักไม่ค่อยเก็บคำวิจารณ์มาทำให้เจ็บปวดใจเท่าไหร่
แต่ในความแข็งแกร่งมาก ๆ แบบนี้มันต้องมีมุมที่ต้องระวัง หรืออาจจะเป็นหลุมพรางอยู่บ้างใช่ไหมครับไอ้ความมั่นใจมาก ๆ เนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ มันเหมือนดาบสองคมเหมือนกัน ความมั่นใจสูงๆของ INTJ ก็อาจนำไปสู่บางประเด็นที่ต้องระวังได้ค่ะ
อย่างแรกที่ผมนึกออกเลยคือ ความมั่นใจที่อาจจะมากเกินไปหรือเปล่าครับ แบบอาจทำให้มองข้ามรายละเอียดสำคัญบางอย่างไป หรืออาจจะไม่ค่อยเปิดรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างจากมุมมองของตัวเอง เพราะเชื่อมั่นในตรรกะการวิเคราะห์ของตัวเองมากเหลือเกิน จนบางทีอาจดูเหมือนดื้อรั้นไป หรือมีแนวโน้มตัดสินคนอื่นจากมาตรฐานสูงๆของตัวเองอย่างที่เคยมีคนพูดถึงกัน
ใช่ค่ะ นั่นเป็นประเด็นหนึ่งเลย อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ช่องว่างในการเข้าใจมิติทางอารมณ์ค่ะ แม้ INTJ-A จะดูมั่นคงทางอารมณ์กว่า ไม่เครียดง่ายเท่าที แต่ก็ยังคงเป็น INTJ ที่ฟังก์ชัน FI Introverted Feeling อยู่ในลำดับที่ 3 ซึ่งหมายความว่าการรับรู้จัดการ หรือแสดงออกความรู้สึก ทั้งของตัวเองและผู้อื่นเนี่ย มันไม่ใช่จุดแข็งโดยธรรมชาติของเขา พวกเขาอาจดูเย็นชา ไม่ใส่ใจ หรือตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ต้องใช้อารมณ์ด้วยเหตุผลเป็นหลักเสมอ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่อาจสร้างความเข้าใจผิดหรือระยะห่างในความสัมพันธ์ได้ง่าย ๆ เลย ข้อมูลจากหลายแหล่ง ทั้งเว็บ 16 Personalities ในส่วน Romance หรือกระทู้ใน Reddit ก็พูดถึงความท้าทายตรงเนี้ยของ INTJ บ่อยครั้งมากค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ แล้วเรื่องมาตรฐานสูงล่ะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยความกังวลเท่า ENTJ แต่ดูเหมือน INTJ-A ก็ยังคงมีมาตรฐานสูงปรี๊ดสำหรับตัวเอง แล้วบางทีก็เผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นด้วย เหมือนที่ JobsDB เคยบอกไว้
ยังคงมีอยู่ค่ะ มาตรฐานสูงเป็นส่วนหนึ่งของบุคลิกภาพเขาเลย แต่สำหรับ INTJ-A มันอาจจะมาจากความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง แล้วก็ภาพที่ชัดเจนของผลลัพธ์ที่ต้องการ มากกว่าความกลัวว่าจะล้มเหลวแบบ T นะคะ ถ้าผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามคาด พวกเขาก็อาจจะผิดหวังนะคะ แต่แนวโน้มคือจะวิเคราะห์หาสาเหตุ แล้วก็ปรับปรุงมากกว่าจะจมอยู่กับความรู้สึกนั้นนานๆ เหมือน T
ครับผม สุดท้ายเลย ความเป็นอิสระกับความมั่นใจสูงเนี่ย มันอาจทำให้บางทีดูเหมือนเข้าถึงยากหรือไม่ต้องการใครไปเลยหรือเปล่าครับ
เป็นไปได้มาก ๆ ค่ะ เพราะพวกเขาแก้ปัญหาเองได้เก่ง ไม่ค่อยแสดงความอ่อนแอ หรือไม่ค่อยร้องขอความช่วยเหลือ ทำให้คนอื่นอาจจะไม่แน่ใจว่าจะเข้าหายังไง หรือจะให้กำลังใจแบบไหนดี รู้สึกว่ามีกำแพงบางๆ กั้นอยู่
อ่าฮะ
ซึ่งทาง Brain Manager และ 16 Personalities ก็เคยพูดถึงลักษณะนี้เหมือนกันค่ะ มันเป็นผลพวงจากความสามารถในการพึ่งพาตัวเองสูงมากๆของเขานั่นเอง
เข้าใจเลยครับ เห็นภาพรวมของแก่นแท้ จุดแข็ง และข้อควรระวังของ INTJ-A ชัดขึ้นเยอะเลยครับ ทีนี้เราลองมาดูกันว่า บุคลิกภาพแบบนี้ส่งผลต่อชีวิตจริงในด้านต่างๆ ยังไงบ้าง เริ่มจากเรื่องสำคัญอย่างการทำงานและอาชีพกันก่อนเลยดีกว่าครับ ชาว INTJ-A เขาสร้างเส้นทางอาชีพของตัวเองยังไงครับ
ค่ะ ในโลกการทำงานนะคะ ชาว INTJ จะโดดเด่นมากเรื่องการแก้ปัญหาซับซ้อน การวางกลยุทธ์ การมองภาพรวม พวกเขาชอบงานที่ท้าทายสติปัญญา ต้องการความเป็นอิสระในการคิดและลงมือทำ แล้วก็มุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะทำให้เป้าหมายสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพมาก ๆ แต่ก็จะเบื่อง่ายกับงาน routine กฎระเบียบหยุมหยิม หรือการเมืองในออฟฟิศ อันนี้ข้อมูลจาก 16 Personalities Careers และ Jobs Deep ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ
ครับ แล้วความเป็น assertive หรือ A เนี่ย มันเข้ามามีบทบาทตรงไหนในการทำงานของพวกเขาดังครับ
ความมั่นใจของ A ทำให้ INTJ-A กล้าที่จะเสนอไอเดียที่แตกต่าง หรือท้าทายวิธีการเดิมๆ โดยไม่ค่อยกลัวแรงเสียดทานหรือคำวิจารณ์เท่าไหร่ค่ะทำให้จัดการโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ได้ดี มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน
อือหือ
แม้ว่าตามข้อมูล JobsDev จะบอกว่า INTJ อาจไม่ชอบบทบาทผู้นำโดยธรรมชาติ แต่ถ้าจำเป็นขึ้นมา INTJ-A ก็สามารถเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพได้นะคะ โดยจะนำด้วยวิสัยทัศน์ ตรรกะ แล้วก็เป้าหมายที่ชัดเจน อาจจะไม่ใช่ผู้นำสไตล์เข้าถึงง่าย เน้นสร้างสัมพันธ์ แต่จะเน้นผลลัพธ์และความก้าวหน้าเป็นหลักค่ะ
แต่ก็อาจจะมีความท้าทายซ่อนอยู่เหมือนกัน อย่างที่ 16 Personalities Careers บอกไว้ว่า ช่วงแรก ๆ ในการทำงานอาจจะเบื่อง่ายกับงานที่ไม่ท้าทายพอ หรือบางทีด้วยความที่มุ่งมั่นมาก ๆ กับเป้าหมาย อาจทำให้ดูเหมือนไม่ค่อยใส่ใจเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานเท่าที่ควร
ใช่ค่ะ ดังนั้นอาชีพที่มักจะเหมาะกับ INTJ จึงเป็นงานที่ต้องใช้การวิเคราะห์เชิงลึก วางแผนกลยุทธ์ ใช้ความคิดสร้างสรรค์แก้ปัญหา หรือได้ทำงานค่อนข้างอิสระ อาจจะเป็นนักกลยุทธ์ นักวิเคราะห์ระบบ ผู้สอบบัญชี อาจารย์ นักวิจัย โปรแกรมเมอร์ สถาปนิก วิศวกร นักเศรษฐศาสตร์ หรือแม้แต่ผู้ประกอบการที่สร้างธุรกิจของตัวเองขึ้นมาเลยก็ได้ค่ะ ตามที่หลาย ๆ แหล่งแนะนำมานะคะ
น่าสนใจมากครับ มีอาชีพหลากหลายเลยทีเดียว แล้วในมิติของความสัมพันธ์ล่ะครับ ทั้งความรักและมิตรภาพ ชาว INTJ-A มีแนวทางเป็นยังไงบ้างครับ เรื่องนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน
เรื่องความรักนะคะ ชาว INTJ มักจะมองความสัมพันธ์อย่างจริงจัง แล้วก็อาจจะมีเป้าหมายบางอย่างซ่อนอยู่ลึกๆ ให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์ ความฉลาด การเชื่อมต่อกันทางปัญญา แล้วก็ความลึกซึ้งค่ะ ไม่ค่อยชอบอะไรที่ผิวเผิน หรือการเล่นเกมในความสัมพันธ์เท่าไหร่ อาจจะมีภาพคู่ครองในอุดมคติที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่ในหัวเลย ตามที่ 16 Personalities Romance และแหล่งข้อมูลไทยว่าไว้นะคะ
ชัดเจนมาก แล้วความเป็น A มันส่งผลต่อสไตล์ความรักของพวกเขายังไงบ้างครับ
ทำให้ INTJ-A มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากค่ะในความสัมพันธ์ ไม่ค่อยเจ็บปวดหรือหวั่นไหวกับคำพูดหรือการกระทำเล็กๆ น้อยๆของคนรักเท่าไหร่ ดูภายนอกอาจจะมั่นคงทางอารมณ์มาก ไม่ค่อยแสดงออกถึงความต้องการพึ่งพิงเท่าไหร่
ครับ
แต่ในทางกลับกันนะคะ ความเป็นอิสระสูง แล้วก็ความไม่ค่อยแสดงออกนี้ ก็อาจทำให้คู่ของเขารู้สึกห่างเหิน หรือไม่แน่ใจในความรู้สึกได้เหมือนกันค่ะ
ผมเห็นมีข้อมูลจากแหล่งภาษาไทยที่สรุปข้อดีข้อเสียของ INTJ ในความสัมพันธ์ไว้น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ข้อดีคือ ความมั่นใจ จริงจัง แล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดีนะ ถ้าตั้งใจฟังจริง ๆ แต่ข้อเสียคืออาจจะไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกคนอื่น เชื่อมั่นในความคิดตัวเองสูงมาก ไม่เก่งในการแสดงความรักหรือการปลอบโยนทางอารมณ์ มักจะใช้เหตุผลนำเสมอเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ชัดเจนมาก แล้วในแง่มิตรภาพก็จะคล้ายๆกันนะคะ INTJ มักจะมีเพื่อนน้อย แต่เน้นคุณภาพและความลึกซึ้งทางปัญญา ชอบเพื่อนที่คุยกันเรื่องแนวคิด ไอเดีย หรือประเด็นซับซ้อนได้ อาจจะเข้ากันได้ดีกับคนบุคลิกภาพกลุ่ม N หรือ Intuitive ด้วยกัน โดยเฉพาะพวก NT หรือ NF ตามที่แหล่งข้อมูลไทยและกระทู้ใน Reddit พูดถึงกัน แต่ก็อาจจะมีปัญหาในการให้กำลังใจเพื่อนในเชิงอารมณ์บ้าง เพราะนั่นไม่ใช่ภาษาที่พวกเขาถนัดจริง ๆ ค่ะ
ครับ มีการพูดถึงบุคลิกภาพที่อาจจะเข้ากันได้ดีเป็นพิเศษด้วยไหมครับ แบบคู่ที่แมทช์กันอะไรแบบนี้
ก็มีการพูดถึงตามทฤษฎีนะคะว่า บุคลิกภาพอย่าง ENFP หรือ ENTP อาจจะเข้ากับ INTJ ได้ดี เพราะความเป็น extrovert หรือ E ของเขาเนี่ยช่วยเปิดบทสนทนา แล้วก็ดึง INTJ ออกมาจากโลกส่วนตัวได้บ้าง
อ๋อ ช่วยดึงออกมา
ใช่ค่ะ แล้วความเปิดกว้างหรือ P perceiving ของพวกเขาก็อาจจะสมดุลกับความต้องการควบคุม และวางแผนหรือ J judging ของ INTJ ได้ดี แล้วก็มักจะให้พื้นที่ส่วนตัวที่ INTJ ต้องการได้ดีด้วยค่ะ
น่าสนใจครับ ครบทั้งเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์และมาถึงเรื่องชีวิตส่วนตัวและงานอดิเรกกันบ้างดีกว่าครับ ชาว INTJ-A เขามักจะใช้เวลาว่างทำอะไรกันครับข้อมูลจาก Psychology Junkie บอกว่า งานอดิเรกของ INTJ มักจะสะท้อนความเป็นอิสระ การใช้ตรรกะ กลยุทธ์ ความต้องการเรียนรู้ หรือความคิดสร้างสรรค์ได้ดีมากๆเลยครับ ตัวอย่างก็หลากหลายเลย ตั้งแต่เกมที่ต้องวางแผนเยอะๆ อย่างหมากรุก ซูโดกุ หรือพวกบอร์ดเกมซับซ้อนๆ
อืม
การศึกษาค้นคว้าเรื่องที่ตัวเองสนใจแบบเจาะลึกไปเลย กีฬาที่เล่นคนเดียว เช่นวิ่ง ว่ายน้ำ ปีนผา หรือจะเป็นการสร้างสรรค์งานศิลปะ อย่างวาดรูป ถ่ายภาพ การเขียน
ค่ะ
การทำงานกับคอมพิวเตอร์ เขียนโค้ด พัฒนาอะไรใหม่ ๆ หรือแม้แต่การจัดระเบียบบ้าน จัดระเบียบข้อมูลให้เป็นระบบ อันนี้ก็น่าสนใจ
ใช่ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ต้องใช้สมองหรือไม่ก็ทำคนเดียวได้ดี
ซึ่งพอเป็น INTJ-A เนี่ย ความมั่นใจและแรงขับจากภายใน ก็น่าจะทำให้พวกเขาทำกิจกรรมเหล่านี้อย่างมุ่งมั่นและจริงจังมากๆ ไม่ได้ทำเพื่อต้องการคำชมหรือการยอมรับจากใคร แค่ได้ทำในสิ่งที่มันท้าทาย พัฒนาตัวเอง หรือตอบสนองความสนใจส่วนตัวของเขาก็พอใจแล้ว
ถูกต้องเลยค่ะ ทำเพื่อความพึงพอใจของตัวเองเป็นหลัก
เอาละครับ เราได้เจาะลึกบุคลิกภาพ INTJ-A กันมาพอสมควรแล้วนะครับ สรุปแล้วเนี่ย ภาพของ INTJ-A ที่เราเห็นคือ นักกลยุทธ์ผู้มั่นใจมากๆ ขับเคลื่อนจากตรรกะและความเชื่อมั่นภายใน รับมือกับความท้าทายได้ดี มีความเด็ดขาดสูง เป็นตัวของตัวเองมากๆ แต่ก็มีมุมที่ต้องใส่ใจคือ เรื่องความมั่นใจที่อาจจะปิดกั้นมุมมองอื่นไปบ้าง หรือช่องว่างในการรับรู้และแสดงออกทางอารมณ์ ที่อาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ได้เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ และเพื่อให้การพูดคุยครั้งนี้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะกับผู้ฟังที่เป็น INTJ-A หรือสนใจจะเข้าใจพวกเขามากขึ้นนะคะ มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายเลยลองนำไปสำรวจตัวเองต่อกันค่ะ
ครับผม
คำถามแรกนะคะ ในเมื่อความมั่นใจคือจุดแข็งสำคัญมาก ๆ ของคุณ จะใช้ความมั่นใจนั้นเป็นฐานในการเปิดรับมุมมองใหม่ ๆ ที่อาจจะขัดแย้งกับความคิดเดิมของคุณ หรือลองสำรวจมิติทางความรู้สึก FI ของตัวเองให้ลึกซึ้งขึ้น โดยไม่ต้องรู้สึกถึงความเปราะบาง หรือกังวลแบบที่บุคลิกภาพแบบ Turbulent อาจจะเผชิญได้ยังไงบ้างคะ การสำรวจนี้อาจนำไปสู่ความเข้าใจตนเอง และความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นได้นะคะ
อืม น่าคิดตามมาก ๆ ครับ
มีอะไรในปัจจุบันขณะที่อาจกำลังถูกมองข้ามไปบ้างหรือเปล่าคะ อาจจะเป็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆในความสัมพันธ์ การชื่นชมความสำเร็จระหว่างทาง หรือแม้แต่การหยุดเพื่อรับรู้ความรู้สึกของตัวเองและคนรอบข้างณเวลานั้น การหันมาใส่ใจปัจจุบันอาจจะให้ข้อมูลเชิงลึกที่มีค่า ไม่แพ้การวางแผนเพื่ออนาคตเลยก็ได้นะคะ
เป็นคำถามที่ชวนให้ฉุกคิดและกลับมามองตัวเองได้ดีมาก ๆ เลยครับ ทั้งสองคำถามเลย
ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการเจาะลึกเรื่อง INTJ-A มาก ๆ นะครับ ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลย
ยินดีค่ะ